ทีมงานกำลังลำเลียงน้ำ เรียกว่าระดมน้ำทั้งหมู่บ้าน เพื่อขึ้นไปถวายพระธุดงค์นะครับ เพราะว่าการสัญจรค่อนข้างจะยากลำบากพอสมควร ตัวรถที่ขึ้นไปก็ต้องเป็นโฟร์วิน
เอาข้างล่างให้เต็มก่อน
นี่ทีมงานเทอร์เวย์ อุปัฏฐากครูบาอาจารย์ อยากจะเหมา <coughs> น้ำทั้งหมู่บ้านกันเลยทีเดียว เพราะว่าหมู่บ้านแถวนี้เราตระเวน
9 แพ็คปูน
ระดมน้ำเกือบทุกร้านนะครับ
เอาดิ เอาไปนี่ นี่ เอาลงดิ
พริก 9 ปูน 1,140
ดูน่าสงสารเลย จะขึ้นรถแต่ละทีนี่ต้อง โอ้โห